ในเมื่อเราเนี่ยต้องแข่งขันในตลาดโลก เราอยากให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการลงทุนด้านอุตสาหกรรมสองสีนี้ เราโดยใช้คำว่า Peach Economy แทนที่ ของเราให้ความสำคัญเรื่องของ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสร้างอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ Creative Industry ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ทั่วโลกอ่ะเขาใช้สีส้ม อีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่เราต้องบอกว่าเราเป็น pioneer ก็คืออุตสาหกรรมที่อยากจะให้ผู้ประกอบการที่เป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยสามารถพัฒนาธุรกิจบนพื้นฐาน talent ของเขานะครับ นั่นก็คืออุตสาหกรรมที่เราเรียกว่า Pink Economy แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมสองอุตสาหกรรมนี้มันเกี่ยวข้องกันเพราะว่า talent หลาย ๆ กรณีเนี่ยทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราเอาสีสีชมพูเนี่ยกับสีส้มมารวมกันเราได้สีพีช อุตสาหกรรม Peach Economy เนี่ยเหมาะสำหรับน้องๆ กลุ่ม Gen Y และ Gen Z นะครับในการที่จะพัฒนาธุรกิจที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขา และแถมไม่พอเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาเป็น co-founder เข้ามาเป็น investor ได้ด้วย นี่คือหัวใจสำคัญของ Peach Economy ครับ มันคือโอกาสในการสร้าง S curve ใหม่ๆ ที่อยู่ในระดับเมืองนั่นคือที่กรุงเทพนี่แหละ แอล จี บี ที คิว มองว่ากรุงเทพคือศูนย์กลางของพื้นที่ที่เป็น safe zone safe space ของเขา แทนที่จะให้เป็นแค่ไลฟ์สไตล์นะครับ เราต้องการให้เกิดนักลงทุน เราต้องการให้เกิดสตาร์ทอัพในอุตสาหกรรมเหล่านี้ ซึ่งต่อยอดได้เลย อีกส่วนหนึ่งก็คือเราพัฒนาระบบนิเวศนะครับ ให้ ผู้ประกอบการให้ investor เนี่ยได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นการมีฟอรัม ทุกปีเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ปีนี้เราใช้ชื่อว่า Canvas Forum แล้วธีมในแต่ละปีเนี่ยเราพยายามจะกำหนดให้เป็นสีของอุตสาหกรรม ให้นักลงทุนมาเจอกับผู้ประกอบการ ให้ผู้ประกอบการที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมาเล่าเรื่องของ trick ในการหานักลงทุน trick ในการพัฒนาตัว business model นะครับ รวมทั้งนวัตกรรมที่เขาใส่เข้าไปในระบบ ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทย มาที่ฟอรัมเนี่ยเราอยากจะให้กลับออกไปแล้วเก่งขึ้น มีโอกาสทำงานร่วมกันมากขึ้นนะครับ ลดความเสี่ยงในการลงทุนทั้งในฝั่งของ ผู้ประกอบการ ทั้งในฝั่งของนักลงทุนด้วยครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Canvas Forum สองพันยี่สิบห้า นะครับธีมปีนี้เนี่ยก็คือ Peach Economy เศรษฐกิจสี Peach นะครับ มาร่วมกันนะครับในการที่จะ พัฒนาธุรกิจแล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ